สวัสดีครับ หรือจะทักทายแบบชาวมุสลิมนะครับ ต้องพูดว่าสลามอะลัยกุม ประมาณนี้ พี่โอเคยอยู่ที่ ประเทศโอมาน 2 ปีนะครับ พอที่จะรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวมุสลิมบ้าง พี่น้องชาวมุสลิมนี้เป็นคนน่ารักนะครับ ขนาดพี่โออยู่กับแขกมาตลอด 2 ปี พี่โอยังรู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็ มีความสุข ส่วนในประเทศไทยพี่โอก็มีเพื่อน พี่ๆน้องๆที่เป็นไทยมุสลิมมากมาย และทุกคนก็น่ารักอัธยาศัยดีด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับ คลิปนี้พี่โอ๋ นิติเทพKhounkump หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาก็จะขอพูดถึงหนังของชาวไทยมุสลิมเรื่อง รักนะซุปซุป ซุปในที่นี้ก็ หมายถึงซุปจริงๆครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เกี่ยวกับอาหาร ส่วนชื่อรักนะซุปซุปเนี่ยก็ตั้งให้พ้องกับคำว่ารักนะจุ๊บจุ๊บซึ่งเป็นคำยอดฮิตของประเทศไทยนะครับ แต่เอาคำว่าซุปซุปมาแทนที่เพื่อให้เรารู้ว่าหนังเรื่องนี้สื่อถึงการทำอาหารเป็นหลัก เนื้อเรื่องโดยย่อก็คือมี น้องมินนี่หรือน้องสมายเนี่ยนะครับนาง เป็นนางเอกใหม่ เขาเป็นหลานของพ่อครัวหลวง พ่อครัวใหญ่ พ่อครัวหลวง วังหลัง เป็นเจ้าของสูตรอาหารต่างๆที่อร่อยลือชื่อ สืบทอดมาจากรุ่นต่อรุ่นมากมาย แล้วก็สูตร ลับเฉพาะที่เรียกว่า ซุปเนื้อวัวหลังวังเนี่ยเป็น อาหารที่อร่อยขึ้นชื่อมากในยุคสมัยนั้น และตำราว่ากันว่าถ่ายทอดให้เป็นมรดกเฉพาะลูกหลานเท่านั้นถึงจะรู้สูตรนี้นะครับ และสูตรของซุปนี้ก็หายไปนานมากแล้ว และน้องมินนี่ก็เป็น ลูกหลานโดยตรงนะครับ คือเป็นหลานปู่ทวดว่าอย่างนั้น ส่วนพระเอกของเราน้องเข้มนะครับ เป็นเด็กหนุ่มรูปหล่อมาก เพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อ ไป และเขาก็ต้องรับมรดกต่อรับช่วง กิจการต่างๆ รวมทั้งกิจการร้านอาหารชื่อฮันซัตด้วย ซึ่งร้านของเขามีเชฟมือหนึ่ง คือคุณเต้ปิติศักดิ์ เป็นเชฟใหญ่ และ ทำอาหารอร่อยมากจนถึงขั้นร้านของเขาได้ตำแหน่งมุสลิมสตาร์นะครับได้รับเกียรติบัตรได้รับโล่เกียรติยศมุสลิมสตาร์ซึ่งน่าจะเทียบเท่ากับมิชลินสตาร์ในโลกของร้านอาหารทั่วไป ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ดารานำอีกคนหนึ่ง อันนี้ สำคัญมากครับ พี่นุกสุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยา ซึ่งปัจจุบันนี้มีข่าวว่ากำลังหายวันหายคืนจากอาการป่วยนะครับ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ พี่นุกได้ แข็งแรงในเร็ววันนะครับกลับมาเป็นขวัญใจคนรอบข้างอย่างสดใสร่าเริง เหมือนเดิมนะครับ เป็นพี่นุกรับบทเป็นลูกมือในร้านฮันซัตก็เป็นลูกมือของพี่เต้ปิติศักดิ์อีกทีหนึ่ง เรื่องมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่น้องมินนี่เขาหางานหาการไม่ได้แล้วเขาก็ในฐานะที่เป็นหลานของพ่อครัวหลวงก็อยากจะทำงานที่ร้านอาหารมุสลิมซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์มาลายูที่โด่งดังที่สุดในกรุงเทพ อยากจะเข้าให้ได้ก็ไปเรียนพิเศษกับพี่เต้ปิติศักดิ์แล้วก็พยายามจะขอเข้าโดยที่อ้างว่าตัวเองเป็นหลานพ่อครัวนี่แหละพี่เต้ก็พาใช้เส้นเข้าไปแล้วก็ไปทำเรื่องเสียหาย ทำให้โดยอุบัติเหตุนะครับไปทำเรื่องเสียหายโดยอุบัติเหตุ ทำให้ร้านนี้ต้องเสียมุสลิมสตาร์ ในที่สุด คุณฮันซัตหรือน้องเข้มก็ได้ ให้พี่เชฟก็คือพี่เต้กับน้องมินนี่น้องสมายเนี่ยไปตามล่าหาสูตรอาหารของคุณปู่ทวด ที่3จังหวัดชายแดนใต้ก็คือไปที่นราธิวาสที่เรือนและบ้านของ มินนี่เอง ก็ไปพบกับญาติพี่น้องซึ่งก็มีคนในตัวอย่างที่เห็นคุณแบชาลีแบลีอยู่ด้วยนะครับคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หล่อมาก หนังก็ เพลิดเพลินเจริญใจนะครับพี่โอเป็นคนชอบดูหนังอาหารเป็นคนชอบดู หนัง ที่เรียกว่า feel good เป็นหนัง ส่งเสริมความสัมพันธ์กันระหว่างเพื่อนมนุษย์ เป็นหนังส่งเสริมการทำอาหารเป็นหนังที่ไพเราะสนุกเหนาะหูทั้งเรื่องนี้ไม่มีคำหยาบคายเลยแม้แต่คำเดียวเท่าที่จำได้เท่าที่ดูนะครับและเพลงประกอบก็เพราะมาก นักแสดงโดยเฉพาะฝ่ายชายหล่อมากครับน้องเข้มหล่อมากพี่เต้โอเคพี่เต้นี่การแสดงเรื่องนี้การแสดงของพี่เต้นี้เหนือกินขาดยิ่งกว่าคนอื่นอยู่แล้วส่วนพี่นุกเนี่ยบทไม่ดีเลยบทออกมาเป็นตัวอิจฉาคือน่าเสียดายมากๆที่ผู้กำกับหรือคนเขียนไม่น่าจะให้บทนี้กับพี่นุกเลยนะครับเราอยากเห็นพี่นุกในบทที่ดีกว่านี้พี่นุกเองเป็นคนสวยเป็นคนแสดงเก่งเป็นอาจารย์สอนการแสดงด้วยแต่ มารับบทที่ บทนางร้ายอ่ะ ไม่ชอบอ่ะน่าจะเป็นบทอะไรก็ได้ที่ช่วยส่งเสริม คือในที่สุดเนื้อเรื่องนี้มันไม่ได้ทำให้พี่นุกช่วยเรื่องนี้ให้มันดีขึ้นเลย มีแต่คนอื่นพยายามจะไปง้อพี่นุกทั้งที่พี่นุกก็ไม่ได้ทำดีกับเรื่องนี้นะครับหมายถึงตัวละครตัวนี้นะ ก็เลย มีแล้วก็มีบทละครของบท พูด ของตัวละครหลายๆตัวกับการตัดต่อลำดับภาพกับการใส่จังหวะของหนังซึ่งจะทำให้หนังมัน เหมือนจะกระตุกกระตุกจะ สนุก ก็ได้ไม่เต็มที่ครับจะตลกก็ไม่ตลกจะซาบซึ้งก็ไม่ทันได้ซาบซึ้ง จะตามเรื่องมันก็มีอะไรมาสะดุดมาขัดตลอดนะครับโดยเฉพาะ การแสดงที่ ไม่ค่อยเป็นปกติของ ต้องพูดหมายถึงบทพูดด้วยบทพูดที่ไม่ค่อยจะเป็นบทพูด ปกติของตัว นางเอกตัวน้องมินนี่เอง พี่โอก็เลย เห็นว่ามันก็มีข้อด้อยต่างๆ ไม่น้อยเหมือนกัน ก็ ให้ได้แค่6นะครับ6เต็ม10แต่ก็ถือว่าขอให้กำลังใจกับภาพยนตร์ที่มีเจตนาที่ดีเรื่องนี้ ส่วน ไม่ได้หักคะแนน จากความไม่ดีทั้งหลายที่ว่าทั้งหมดนะครับสิ่งที่พี่โอหัก ไปในส่วนที่หักไป4เต็ม10เนี่ย ที่หักออกไป4เนี่ยมันมีความเหมือนกับหนังเรื่องอื่นด้วยคือเราเป็นคนดูหนังเยอะไง มันไปพ้องกับเรื่อง Ratatouille ของ Walt Disney ด้วย ซึ่งอาหารที่อร่อยทั้งหมดพยายามจะคิดสูตรนั้นสูตรนี้อาหารวิลิศมาหราเลิศหรูประการใดสุดท้ายแล้วก็จบด้วยอาหารธรรมดาชิ้นหนึ่งซึ่งในเรื่อง Ratatouille ก็คือ Ratatouille ส่วนในเรื่องนี้ชื่อภาษามุสลิมพี่โอ พูดไม่ถนัดนะครับ อะไรก็ไม่รู้แหละแต่เป็นอาหาร ระดับธรรมดามากบางในเรื่องพูดว่าเป็นอาหารสำหรับคนอนาถาด้วยซ้ำ มันก็เป็นแนวคิดเดียวกันพี่โอ มีความเชื่อว่าอาจจะก๊อปกัน หรือถ้าไม่ได้ก๊อปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นต่างที่มีมาก่อนแล้วและหลายๆอย่างเกี่ยวกับการดำเนินเรื่องมันก็มีบางส่วนไปเหมือนกับหนังอินเดียผสมอังกฤษเรื่อง 50 Mile Journey หรืออะไรประมาณนี้นะครับ 500 Mile Journey ที่ร้านของอินเดียกับร้านอังกฤษอยู่ตรงกันข้ามกันนะครับแล้วคนอังกฤษต้องไปทำอาหารที่ร้านคนอินเดียต้องไปทำอาหารที่ร้านคนอังกฤษเพื่อที่จะได้ มิชลินสตาร์ มันมีความคล้าย กับสองเรื่องนี้ค่อนข้างมาก พี่โอดูแล้วก็เลยไม่รู้สึกถึงความใหม่ และบทตลก ที่ไม่ตลกของ กุ๊กคนหนึ่ง ในร้านฮันซัต อันนั้นพี่โอว่ามันไม่ตลกและเรื่องที่ ให้เขา มาเป็นตัวมีบทบาทเนี่ย มันดู ไม่ค่อยจะไหลรื่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็บทตลกของตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อนของแบรีอันนั้นพี่โอก็ว่ามันไม่ตลกแล้วก็บางครั้งก็มันก็ดูน่าเกลียดเกินไปด้วยอย่างเช่นจับอาหารแล้วเอามือมาป้ายลิ้นอะไรอย่างเงี้ย มัน บางทีมันคิดมุกอื่นขึ้นมาแทนที่ ให้มันตลกเท่าๆกันได้ พี่โอก็เลยว่าเรื่องที่ เราดำเนินไปไม่ค่อยไหลลื่นเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคทำให้ดูหนังเรื่องนี้ไม่สนุก แต่ก็ขอให้กำลังใจนะครับ ก็ ถือว่าเป็นหนังดียังไงแล้วก็ไม่ใช่หนังหยาบคาย ไม่ใช่หนัง ที่ส่งเสริม ให้เยาวชนจำอะไรในสิ่งไม่ดี เนื้อเรื่องมันมีแนวคิดที่ดีด้วย ก็เป็นแนวคิดที่คล้ายๆกับเรื่องพี่โอเพิ่งดูหยกๆหนังของคริสเตียนที่ว่า เหตุที่เกิดขึ้นเป็นพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุ เราอาจจะสูญเสียอะไรไป แต่นั่นเป็นเพราะพระประสงค์ที่พระผู้เป็นเจ้าจะให้สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่เหมาะสมกว่ากับเราในท้ายที่สุด อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดี ซึ่ง ทุกศาสนาเข้าใจได้นะครับ ในทางศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ก็สอนอย่างนี้ส่วน ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์กับอิสลามสอนอย่างนี้แต่ศาสนาพุทธก็ถือว่ามันเป็น กงกรรมกงเกวียนมันเป็นบุญเป็นกรรมของเราที่จะต้องรับในสิ่งที่เราเคยทำไว้ อาจจะเป็นในภพในชาติก่อนๆแล้วก็ต้องมารับผลบุญผลกรรมในชาตินี้ก็เป็นแนวคิดที่ถ้าว่ากันไปก็คล้ายๆกันนะครับก็เหมือนอย่างอันนี้ต้องย้อนไปดูเรื่องเล่าลือสื่อสี่อีกทีหนึ่งเรื่องนั้นก็เป็นหนังดีอีกเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วไม่สนุก ก็ให้คะแนนได้เท่าๆกันนั่นแหละ ครับ ก็ อยากฟังพี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมเรื่อง สนุกกับภาษาไทยก็สามารถที่จะเม้นไว้ที่ด้านล่างนี้หรือจะคุยกันในเฟซส่วนตัวก็ได้นะครับ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep และ facebook.com/nitithepok กด Subscribe กดติดตามไลค์วิวแชร์กดกระดิ่ง พบกันในคลิปต่างๆหรือเจอกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ2ครั้งก็ได้ถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่หรือยังไม่เจอไลฟ์ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้และติดตามให้กำลังใจกันตลอดไปนะครับพบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร